สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูโมเมนต์ความเป็นมิตรภาพของกองเชียร์ชาวไทยนะครับ อย่างที่เราทราบกันว่า ตอนนี้หลายๆ คนก็กำลังส่งกำลังใจหนักๆ ให้อีกัวนูนะครับ กับดราม่าของเธอที่เกิดขึ้น ซึ่งงานนี้ FIVB ซึ่งเป็นองค์กรของวอลเลย์บอลโลกก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ ออกมาโพสต์คลิปของอีกัวนูในสนาม เป็นการให้กำลังใจอีกัวนูในเพจหลัก Facebook ครับ ซึ่งสิ่งที่ได้ไปเห็นมาแล้วก็รู้สึกดีมากๆ เลยครับ ก็คือแฟนๆ ชาวไทย กองเชียร์ชาวไทยจำนวนเยอะมากๆ เลยนะครับ แห่เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจอีกัวนูในเพจของ FIVB กันเยอะมากๆ เลยครับ บางคนพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่ถนัดก็พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ และบางคนหลายๆ คนก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษไปเลย แต่ก็เป็นคนไทยนะครับ นี่แหละครับคือความคุณภาพของกองเชียร์คนไทย อย่างที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโค้ชของทีมต่างๆ ทีมไทยก็มีไปเข้าไปให้กำลังใจด้วยนะครับ จนเขาต้องบอกว่ารู้สึกซึ้งใจมากๆ มางานนี้กองเชียร์ไทยก็แห่คอมเมนต์ให้กำลังใจอีกัวนูกันอีกแล้วครับ น่ารักมากๆ เลยครับ ทั่วโลกได้เห็นถึงน้ำใจของคนไทยจริงๆ ครับ